สวัสดีครับเสาร์นี้ก็อยู่ที่อ่า อ่าอยู่ที่สวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ที่อำเภอเขมราฐครับบ้านสวนหลังน้อยคอยรักคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาไปเบิ่ง อ่าสวนไผ่บงหวานหลังจากที่เราได้สางกอ สางกอแล้วก็ให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำแล้วก็คลุมด้วยแกลบดำ เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับว่ามันเริ่มแตกหน่อ เป็นจังไดลักษณะจังไดเดี๋ยวไปติดตามเลยครับไปกันเลย ครับต้นนี้ก็เป็นอีกหน่อ ต้นเงาหนึ่งนะครับนี่แหละครับ อ่าเราก็ไว้ลำ ไว้ลำต้นแม่อยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับนี่ครับ ตอนนี้กันนี่ครับหน่อตอนนี้ก็เริ่มแทงแทงขึ้นมาใหม่แล้วครับครับตอนนี้คือระบบการ การให้น้ำของเรานะครับเราก็จะ ให้น้ำประมาณนี้มันจะพุ่งใส่พุ่งใส่ทุกต้นเลยนะครับ เราก็คุมด้วยแกลบดำนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็เริ่มโอเคแล้ว ครับก็เป็นอีกเงาต่อมาครับนี่ไว้ลำอยู่ที่สองครับสอง ลำแม่อยู่ที่สองนะครับแล้วก็มันเริ่มแทงนอกขึ้นมาแล้วครับครับ อีกลำนมก็เริ่มโน่นครับ เริ่มแทงนอกแล้วขาวจั่วเลยครับขาวจั่วเลยครับ ครับมันก็เริ่ม แทงนอกขึ้นมาแล้วครับสำหรับสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งของเราครับ รับประกันหวานจ้วยแน่นอนครับกินเข้าไปแล้วหวานจ้วยนะครับสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่อำเภอเขมราฐ ครับระบบการให้น้ำจะประมาณนี้ครับ เมื่อนี้ก็เอามาฝากสำนีสะดวกครับ ความสุขทางใจของคนที่มัก ชอบทำเกษตรก็คือเห็นต้นไม้ที่เราปลูกนั้น ได้รับผลผลิตใหญ่โตขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้กะบ่าวผู้ไทยพลัดถิ่นเอามาฝากสำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ